คือผมอัดคลิปไปแล้ว แต่ไฟล์คลิปมันหายไปไหนไม่รู้ รู้ตัวอีกทีข้อมูลก็เต็มแล้ว เลยต้องรีเซ็ตปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่อีกที แล้วก็หายแต่คลิปไม่กลับมา ไม่เป็นไร โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมมาบอกอะไรก่อนดีกว่าแป๊บนึง เดี๋ยวมาบอกเลยก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ในคลิปที่ผมอัดไปเนี่ยแล้วมันหายไปเนี่ยมีอะไรที่ผมเพิ่มไปแล้วบ้าง ก็อย่างแรกเลยครับก็จะเป็นไฟนะครับนี่ตามทางเรียบร้อยแล้วเนาะ ไฟนะครับผมนะนี่ โคตรเสียดายเลยนะครับ ไฟต้นไม้แล้วก็นี่ครับโต๊ะนะครับ วางหลาย ๆ ที่เลยนะครับโต๊ะ แล้วก็กล่องนะครับ กล่องที่เป็นอะไรนะเป็นเหมือนแบบอะไรกล่องพวกเนี้ยแล้วก็บ้าน NPC บางหลังนะครับเนี่ยของหลังนี้ แล้วก็วงจรสุดอุบาทนะครับผมนะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้มาถือเป็นตัวตั้งทุนนี่ครับสร้างอุปวงจรมาแล้วนะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ วงจรสร้างมาแล้วนะครับนะไม่ซับซ้อนนะครับ สร้างรถไฟแล้วก็ต่อกันที่วาร์ปเสร็จสิ้นนะครับผมนะ ตอนนี้ผมค่อนข้างจะไม่อารมณ์ผมค่อนข้างอารมณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับคลิปที่หายไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยมาต่อ part 3นะครับ